Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้อาจารย์อยากจะมาทำคลิป random reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกการอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหน่อยนะคะ อาจารย์เป็นช่องอันดับหนึ่งในเรื่องของการดูไพ่เปิดไพ่ยิปซีในเรื่องของ เอ่อรักสามเศร้านะคะ แล้วก็แฟนเก่านะคะ ดึงแฟนเก่ากลับมาแก้ไขปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะ ไม่ว่าจะเป็นคนมาก่อนมาทีหลังหรือว่ายังไง อันนี้คือสามารถมาปรึกษาได้นะคะ ช่วงนี้อาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เน้นในเรื่องของพิธีกรรมนิดนึงนะคะ ใครที่ สนใจ อยากจะผูกจิต เราจะขึ้นราคาแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะคะ ผูกจิตเอ่อดูดวงนะคะสองอย่างจะขึ้นราคาแล้วนะ แต่พิธีกรรมอื่นก็น่าจะยังราคาเดิมอยู่ แต่ว่าเรารับจำกัดประมาณสิบคนนะคะ พิธีกรรมอื่น อันนี้เป็นของอาจารย์ของอาจารย์เองนะคะ ถ้าอาจารย์ของอาจารย์เนี่ย เขาจะรับจำกัด อ่ะแต่ผูกจิตเนี่ย ผูกจิตเนี่ยคนผูกจิตเยอะมากนะคะ เราให้ราคาโปรไง ก็เลยก็เลยมาเยอะไง มันจะถูก ถูกกว่าพิธีกรรมอื่น นี่นะคะ ลองเข้ามาดูในชุมชนของเรานะ ผูกจิต ผูกใจ ใครสนใจนะคะ ราคาโปร ต่อมาปรับพื้นดวงนะคะ ให้ดีขึ้นทุกๆด้าน อันเดี๋ยวอันนี้จะขึ้นราคานะ อันนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์นะ อะไรที่ไม่ดี ติดขัดอะไร เอ่อ สิ่งที่ไม่ดีปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ ลองอ่านดูนะ อันนี้จะขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ มีผูกจิตขึ้นราคา อ่ะรีบๆมานะ รอบสุดท้าย อันนี้คือขึ้นนะคะ อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นนะ แก้กรรมความรักยังไม่ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวจะมี เอ๊ะ แก้กรรมความรักน่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวจะมีชุดใหญ่จัดจัดไฟชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดี๋ยวจะมีสองราคา เออ นะคะ แก้กรรมความรักนี่ราคาเต็มเท่านี้เลยนะ ราคาเปิดตัวแก้กรรมความรักนี่ยากนะคะ บอกเลยคนที่ช่องเรามันเป็นช่องอันดับหนึ่งความรักอยู่แล้วอะคนที่แบบชอบโดนแฟนนอกใจแบบ รู้สึกไม่เคยสมหวังเลยชีวิตนี่คือความรักนี่คือแบบ ขิดมากอะไรอย่างเงี้ย แกงมากแม่อย่างเงี้ย เป็นเมียน้อยคนอื่นตลอด ตัวสำรองตลอดไม่ชัดเจนตลอด โดนบอกเลิกตลอด เป็นตัวสำรองตลอดเงี้ย แนะนำให้มาแก้กรรมนะคะ ต่อมา ผูกรัก ผูกรักนี่เลยนะคะ บอกแล้วผูกรักเป็นพิธีแรงมาก แล้วไม่ค่อยมีใครรับทำ อาจารย์ของอาจารย์รับทำจำกัดนะ ตอนนี้คือคนผูกรักเยอะมากเลย แต่ว่าอันนี้คือบังคับโทรคุยปรึกษาอาจารย์ก่อนนะ ใครที่ไม่เคยโทรคุยหรือว่า ต้องโทรคุยนะคะ นี่บังคับเลยนะ เป็นแบบ บังคับสุดๆ ผูกรักนี่คือมือที่สามทำไม่ได้นะ ถ้ามาทำคือแบบจะบอกเลยว่าไม่ได้ผลนะคะ เสียตังค์ฟรีไม่ต้องมาหรอกนะ อันนี้แบบไม่ได้ขู่นะ เรื่องจริง ต่อมานะคะ จะเป็นตัดมือที่สาม เดี๋ยวตัดมือที่สามขึ้นนะคะ ตัดมือที่สามขึ้น เพราะว่า เอ่อ อาจารย์แจ้งมาว่า พิธีกรรมไอ้ตัดมือที่สามเนี่ยยากนะคะ ยากมาก แล้วก็ราคาสูง กว่าปกติ เออ ตอนราคาตัดมือที่สามขึ้นนะคะ ผูกรักยังไม่ขึ้นนะ ผูกรักยังไม่ขึ้น แต่ว่าผูกรักอะรับจำกัด ผูกรักจะเยอะกว่านะคะ ตอนนี้คนมาผูกรักเยอะมาก เพราะว่ารู้สึกว่าผูกจิตมันเบาไป แต่จริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยอยากสนับสนุนให้ทำผูกรักเยอะนะคะ เพราะว่ามันมีข้อเสีย ลองไปอ่านข้อดีข้อเสียของเขานะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีอันนี้มาใหม่นะคะ อันนี้อาจารย์ก็ทำนะ อันนี้อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ก็ทำ เพราะว่าอาจารย์อยาก อยากมีเงิน <laughs> ตอนนี้เงินคือสิ่งสำคัญนะคะ ใครที่แบบ เอ่อ มีแต่คนแบบ request ว่าแบบมีแต่ความรักหรอ นะคะ ตอนนี้เงินมาก่อนนะคะ ทำอันนี้นะ แล้วก็มีพิธีรวมด้วยทุกๆด้าน อันนี้เป็นรีวิวของผูกจิตนะคะ เอ้ย ผูกรัก ผูกรัก ผูกรักที่เพิ่งทำไปนะคะ โอเค ใครสนใจแอดไลน์มานะคะ แล้วก็มีเครื่องราง อาจจะมีแป้งหน้าหน้าทอง มีเพนดูลัม มีสีผึ้ง มีน้ำมันน้ำหอมเสน่ห์นะคะ ถ้วยดึงดูดแฟนเก่า อันนี้ก็จะราคาเบาๆ จะเบากว่าพิธีกรรม ราคา ดึงดูดแฟนเก่า วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมตตามหานิยม ดูดวงได้นะคะ manifest ได้ขอเรื่องอะไรก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะคะ ของเราพุทธคุณแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นสายเราอะ สายเราจะไม่ให้สวดคาถาหรอกนะคะ เพราะว่าคือแบบบางคนอะ อย่างลูกศิษย์อาจารย์อะไปทำมาใช่ปะ แล้วคือเขาห้ามสวดคาถาอันนี้คือแบบ ไม่ไม่ขาวแล้วนะ ของอาจารย์นี่คือเน้นสวดนะคะ เน้นปฏิบัติเลย นั่งสมาธิทำบุญอะไรยิ่งดีเลยนะคะ ของเราสายขาวยิ่งยิ่งทำยิ่งได้นะจ๊ะ แล้วก็อาจจะได้ผลช้ากว่าสายดำ แต่รับรองคือมันไม่มีเอฟเฟกต์ไงนะคะ อย่าไปลองทำอะไรที่มันเร็วแล้วแบบ คือมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆอ่ะทุกคนนะ ก็ ดูคนที่ดูดูความนับถืออะดูดูคนละกันอย่าสักแต่ว่าของถูกหรืออยากสักแต่ว่าแบบ จะบอกว่ามันมันผลลัพธ์อะมันจะแย่นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องมานั่งแก้นั่งถอนนี่คือแพงกว่านะ ดังนั้นคือเลือกดีๆนะคะจะบูชาอะไรจะทำอะไรเลือกดีๆแล้วก็ นี่เราจะมีแหวนนะคะอันนี้เป็นแหวนของอาจารย์เองเนี่ย จะมีแหวนธรรมดาหรือว่าแหวนสักชื่อนะคะ สำหรับ คนที่สนใจเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแหวนคู่นะคะปลุกเสกปลุกเสกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นชื่อคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นของขวัญแล้วเราก็ปลุกเสกคู่กันนะคะแบบใส่คู่กันเพื่อให้ความรักยั่งยืนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปลุกเสกชื่อเขาชื่อเรานะคะใครสนใจ นะอันนี้มาใหม่เลยอาจารย์ก็ใส่ด้วย <laughs> นะคะ คือมันเป็นเครื่องรางนั่นแหละนะคะใส่ติดตัวบางทีมันมันสะดวกนะคะสะดวกกว่า อย่างอื่นอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าอะไรเราสะดวกอะไรเราก็อันนั้นแหละนะคะอันนี้คือมาใหม่แบบสดๆเลยนะสดๆร้อนๆนะคะสดๆร้อนๆเลย อ่ะ มา มาดูกัน แรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ เก้าไม้เท้า The World The Lover นะคะ Temperance Justice โอเค คนคนนี้นะคะ เขามีความ เหมือน สาเหตุที่เขาเขาเหมือนแบบว่า เป็นคนแบบเนี้ยก็คือเขามีความระแวงเรามีความกลัวนะคะคนคนนี้อาจจะเคยมีปมในเรื่องของความรัก คือโดยธรรมชาติของเขาเขาน่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้วอนความรักขนาดนั้นก็คือเหมือนแบบมีความรักก็ได้ไม่มีความรักก็ได้ก็อยู่ได้เหมือนกัน แล้วบาร์บี้ก็มองว่าเขาดูเป็นคนที่แบบว่า เหมือนจะให้ทุกคนอยู่ในสถานะที่แบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะคอมมิตเมนต์ยากนะคะแบบ ให้ใจคนยากหรือว่าให้ความยุติธรรมกับคนยากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเหมือนแบบ ถ้าเขาจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งอะบอกเลยว่าข้อดีก็คืออะเขารักจริงนะแต่ ข้อเสียก็คือแบบถ้าเขายังไม่ได้คิดจะจริงจังอะเขาก็เหมือนแบบ ดูดูไปเรื่อยๆเล่นๆไปเรื่อยๆยังไม่ไม่พร้อมที่จะแบบหยุดที่ใครจริงจังอะไรแบบประมาณนี้นะคะ Temperance มีความ หวั่นไหวอ่อนไหวง่าย แล้วก็บี้บอกเลยนะว่า คนนี้มีโอกาสเป็นต่างชาติต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ คนไกลต่างชาติต่างประเทศ อ่ะ ชัด มีความเป็นต่างชาติต่างประเทศได้ วันครับ เขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ายังไงนะคะ แล้วเผลอๆเนี่ย เขาดูเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะ รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร รู้ว่าตัวเองแบบมีคุณค่ายังไง แล้วก็ Temperance อืม ช่วงนี้พี่ว่าอารมณ์เขาไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนแบบประมาณว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขา เข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ออกไปนะคะ ไม่ได้มีความแบบว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขาคือมันไม่ได้แบบมีความมั่นคงอะไรขนาดนั้นอะ บี้มองว่าก็เข้ามาแล้วออกไป เข้ามาแล้วออกไปนะคะ ไม่ได้แบบคบหาแบบจริงจังหรืออะไรยังไงอย่างขนาดนั้นน่ะนะคะ The Hermit อืม จริงๆเขาเป็นคนที่เข้าถึงยากแล้วก็เก็บตัวนะ แบบสมมติถ้าสมมติว่าคุณคบกับเขาใช่ปะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะรู้ในสิ่งที่เขาให้รู้ คือเขาจะไม่แบบบอกคุณทุกอย่าง everything คือจะไม่ใช่เหมือนแบบ เหมือนคนรักที่แชร์ทุกๆอย่างให้เราฟังอะ แต่เราจะมีความสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เขาแบบ ถ้าเขาสบายใจเขาจะเล่าเองอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้เล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เราฟัง แล้วเราเองก็เหมือนดูเหมือนแบบเข้าถึงเขาไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้อ่ะ ควีนถือถ้วยสอง สองคัพ แปดดาบ High Priestess เอ่อ The World คือวี่รู้สึกว่าเขาอะดูเหมือนแบบเป็นคนที่คบซ้อนคบหลายคนคุยหลายคนนะ เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนแบบช่วงนี้เขาอาจจะอู้ฟู่เรื่องเงินหรือว่าเขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบมีดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้รักใครเลยนะ คนเข้าหาเขาเยอะจริง แต่ว่าเขาไม่ได้รักใครเลยนะ เขาค่อนข้างมีกำแพงอะ คือจะให้คบ คบซ้อนได้ คุยซ้อนได้เผินๆ แต่ถ้าจะให้แบบให้คนคนนี้รัก วี่ว่ายังนะคะ เหมือนเขาอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์แบบจริงจังกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยยังเลยนะคะ เหมือนแบบเล่นๆดูๆไปก่อนคุยๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนี้เหมือนเขายังไม่อยากที่จะ มีมีมีครอบครัวหรือจริงจังค่ะ คือคือเขาไม่ได้เป็นคนไม่จริงจังในเรื่องของความรักนะ เผลอๆอาจจะดูเป็นคนที่จริงจังมากเกินไปด้วยซ้ำจนแบบ ถ้าจะคบกันก็คือต้องมี potential แบบแต่งงานกันได้ มีลูกกันได้ แบบรักกันต้องเป็นคู่แท้ คือเขาไม่ได้ไม่เชื่อในเรื่องของเนื้อคู่นะ เขาก็เชื่อ แต่เขามองว่า เขาขอโสดก่อนตอนนี้ หรือเขาขอมีอิสระก่อน ถ้าเขาจะจริงจังกับใคร เขาจะดูดูไปก่อน ถ้าเขาจะจริงจริงจังกับใคร เขาจะ โอเคงั้น คบเลยอะไรอย่างเงี้ย คบแบบแต่งงานเลย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูว่าเขารู้สึกไงกับคุณ คนคนนี้ คือพี่รู้สึกว่าเป็นคนที่ให้คอมมิตเมนต์ยากมากๆแน่ๆอะ High Priest ว้าว คุณเป็นคนเก่าเขาหรือเปล่า คุณมาถามถึงแฟนเก่าหรือเปล่าเนี่ย คุณอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้คนคนนี้ ยังไม่อยากที่จะชัดเจน เพราะมี่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณถามถึงแฟนเก่านะ คนนี้ยังลืมคุณไม่ได้ หรือว่าสาเหตุที่เขายังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ เพราะว่าคุณใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ คนคนนี้เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ แต่เดี๋ยววี่ขออนุญาตขยี้แป๊บหนึ่งดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับเรา ครอบครัวแต่งงาน อุ้ย คนเก่าปะเนี่ย เคยจริงจังปะเนี่ย คนนี้ไพ่ แป๊บนึงนะทุกคน บี้ว่าบี้จะเปิดคอร์ส เอ อะไรวะ เรียนไพ่ยิปซีตัวต่อตัว เดี๋ยวบี้ขออนุญาตหาวันก่อนนะ ใครสนใจทักมานะ คือจริงๆบี้สอนออนไลน์แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวบี้ขออนุญาตดูก่อน บี้จะสอนไพ่ยิปซีตัวต่อตัว เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันติดโควิดไง เออ เผื่อใครอยากมีรายได้เสริมหลักแสน ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย อยากมีแบบรายได้เสริมอะไรเงี้ย ใครสนใจติดต่อมานะ จริงๆบี้สอนออนไลน์แล้วแหละนะคะ แต่เดี๋ยวตัวต่อตัวส่งรายละเอียด หลังไมค์นะ เออ ว่าจะแบบเปิดคอร์สสอน อืม กับคุณเหรอ อืม บี้ว่าเขา อ่ะเขายังลืมคุณไม่ได้จริงๆด้วย อุ้ย คุณคือสาเหตุที่ทำให้เขายัง มีแฟนใหม่ไม่ได้ คือ คิดดูดิ มีคนเข้ามาหาเขาเยอะมาก แล้วเขารู้สึกว่าเขามีดีแบบดีในตัวเยอะมากอะ แต่คือแบบคุณคือคนที่เขาแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ แต่ว่าไพ่ขึ้นเจ็ดดาบ มันมีอยู่สองอย่างนะ คือไอตอนที่คุณกับเขาเลิกกันอะ มันมีอยู่สองกรณี คือหนึ่ง เขาทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ เขาเคยนอกใจคุณ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัง พอความสัมพันธ์นี้มันพังปุ๊บ คือเขาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบไม่สามารถที่จะแบบ move on ได้ แบบ ใช้คำว่าอะไรอะ เขาไม่สามารถที่จะแบบไปมีคนอื่นได้อะ คือเขา move on ไม่ได้อะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันพัง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนเขายังฝังใจนะคะ ด้วยความเจ้าชู้ของเขาอะไรเงี้ย เขาอาจจะเคยโกหก เคยนอกใจเลยอะไรก็ตามแต่ แต่เนี่ยแหละ คุณคือสาเหตุที่ทำให้เขาแบบ ยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แปดดาบกับแฮงแมนนี่มันคือการแบบ move on ไม่ได้นะ เออ ใครที่เสียตังค์ให้หมอดูเยอะเนี่ย แนะนำมา มาเรียนไพ่กับบี้นะ บี้ว่าจะเปิดประมาณเดือนกันยานะคะ เดือนหน้านะ ลองมาถามดูนะ แล้วบี้ก็สอนออนไลน์ด้วย ถ้าใครไม่สะดวกมานะคะ อยากใครอยากที่อยากเจอตัวต่อตัว เออ สอนเป็นกรุ๊ปนะคะ สอนเป็นกรุ๊ปก็จะถูกหน่อย ลองทักมา แต่บอกเลยนะคะว่า เขายังลืมคุณไม่ได้ เนี่ย เห็นไหม ต่อให้มีคนเข้ามาแบบพยายามพิชิตใจ เนี่ยบี้ว่าแล้ว เออ เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเอาคนนี้ออกจากใจไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคู่กรรมของเขา <laughs> เขาอยากเจอคู่แท้ของเขาที่เขาแบบพร้อมที่จะแต่งงานด้วยอะไรเงี้ย แต่เขารู้สึกว่าเวรกรรมอันใดทำไมอเจ้าถึงยังลืม แม่นางนี้หรือว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ อะทำไมเขาถึงลืมเราไม่ได้ เออ แล้วมีอีกสาเหตุหนึ่งที่พี่เห็นก็คือแบบที่เขาลืมไม่ได้คือหนึ่งคือเขานอกใจเราสองคือเราอาจจะไปนอกใจเขา เออ มันมีสองสาเหตุเราดูเอาแล้วกันว่าใครเป็นคนทำ เนี่ยมันมีการคบซ้อนเนี่ย แปดดาบ เนี่ยแปดดาบมาตลอดเลย อ่ะ มันมีการมีคนอื่นจริงๆด้วยตอนนั้นอะ เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ Two of Pentacles ใช่ มันมีการ balance คนสองคน มันไม่ ไม่ ไม่คุณก็เขา เขาก็คุณนั่นแหละตอนนั้นน่ะ มีความเจ้าชงเจ้าชู้อย่างเงี้ย ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ คือทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณกับเขาอะเคยมี plan หรือ มีความคิดในเรื่องของการแต่งงาน ไม่คุณก็เขา หรือว่าอาจจะทั้งคู่ก็ได้ที่แบบคิดว่าเฮ้ยคนคนนี้อยากแต่งงานด้วย แต่แบบ อีเรื่องเจ้าชู้โกหกกะล่อนปิ้นป้อนตอแหลรักนอกใจเนี่ยแหละนะ เราก็ไม่พ้นรักสามเศร้าหรอกช่องเราอะเนาะ เป็นอันดับหนึ่งก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็แบบนะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบนะคะ แล้วอะแล้วทำไมเหมือนแบบนางนางนางไปคุยกับคนอื่นแล้วนางเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ เออทำไม นึกถึงเพลงรักแรกของนนทนนท์ลองไปฟังนะ ดูไม่ว่าเออเออช่างแม่งเหอะไม่ร้องละ <laughs> Ace of Pentacles อยากกลับมาขอโอกาส อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ดี ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วหรอ The Empress โอ้อุ๊ยฉันจะร้องไห้แก ทำไมพลังงานมันเศร้า ตอนจบ เพราะว่ามันไม่มีใครที่แบบเขาเห็นว่าเป็น The Empress อะมันไม่มีใครที่แบบจะมาแทนที่คุณได้อะเฮ้ยแก มันซึ้งนะ คือแบบ แกเข้าใจป่ะว่า คนเราอะมันจะมีสักกี่คนในชีวิตวะ ที่เราจะรู้สึกแบบอยากจะจริงจังกับเขาอะมันไม่ได้ทุกคนในชีวิตนะเว้ย ที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากจะแบบไปต่อ อยากจะพัฒนาต่อแบบถึงขั้น เป็นตัวจริงอะคือมันไม่ มันมีไม่กี่คนอะเราบี้มีความรู้สึกว่าเขาอะเหมือนอะเขามีคนเข้ามาจริงๆเขารู้ว่าตัวเขามีคุณค่าหรืออะไร แต่แบบต่อให้มีคนเข้ามา มันไม่ได้แบบมีใครมาแทนที่ใครง่ายๆนะเว้ย เก็ตปะแล้วคือเขาอะเหมือนแบบอยากกลับมา คือไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตามแต่แบบจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน เป็นแฟนกัน หรือเป็นอะไร ก็ได้ แต่ว่าอยากกลับมา อย่างน้อย ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยคือนั่นแหละ อย่างที่พี่บอกไปอะว่า The Empress The Empress มันไม่มีใครที่จะแทนที่เราได้เลย ก็ไม่มีใครที่โอ้โห The Empress ทั้งนั้นที่แทนเธอได้ เนี่ย ลองดูอีกทีได้ไหม The Empress สองใบ คนที่เขาอยากมีลูกด้วยอยากแต่งงานด้วยคือเรา เริ่มต้นอีกทีได้ไหมหากเธอยังรักกัน Restart เพลงนี้เลยจ้า Room สามสิบเก้า โอ้ จบปะ เนี่ย ไม่รู้อะไม่เขาก็คุณ ไม่คุณก็เขานอกใจเนี่ยแหละ แต่แบบบอกเลยว่า เขายัง คือตั้งแต่บี้เปิดไพ่มาบี้รู้สึกว่า คนที่เข้ามาเขาคิดแค่เป็น High Priestess อย่างเดียวเลย คนอื่นที่เข้ามาเขาคิดแค่แบบ เป็นแค่แบบไม่จริงจังอะแต่กับคุณอะคือคนที่เขาแบบอยากแต่งงานด้วยคือแบบ คือบี้อะเคยมีความรู้สึกนี้นะเว้ยกับกับคนที่บี้จริงจังด้วย คือบี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่เราจะแบบรู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิต มันโคตร special เลยนะทุกคน คือมันไม่ใช่ทุกคนนะที่เราแบบอยากจะลงเอยหรืออยากจะจริงจังกับเขาอะคือตอนนี้มันมันทำให้เหมือนแบบคนคนนี้เขา เขายังหาใครมาแทนที่คุณไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอก แต่แบบ นั่นแหละ อืม มันก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบเขายังไม่จริงจังกับ ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีหัวใจแต่แบบ อย่างที่บอกค่ะลองไปฟังดูว่าเรื่องราวของคุณมันเป็นจริงไหม แล้วก็ถ้าตรงยังไงก็อาจารย์ขอร้องฝากรีวิวให้อาจารย์ด้านล่างด้วย เพราะว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ อ่านไพ่ฟรีเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้นะ อย่าลืมนะ ใครที่อยากมีรายได้เสริม ไม่ใช่รายได้เสริมเป็นรายได้หลักเลยแก แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดแบบวิชิสาเนาะ คนเรามันต้องมีมากกว่าหนึ่งงานนะ สมัยนี้มีงานเดียวก็คือบ่ได้เด้อทุกคน ไม่กินค่าครองชีพก็สูงนะ เออ หรือว่ามาดูดวงกับอาจารย์ก่อนก็ได้ปรึกษาก่อนว่าเนี่ยอาจารย์เราสามารถเป็นหมอดูได้ไหม หรือว่าแบบอ่านไพ่ได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็มาเป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งของอาจารย์นี่คือ special มากเลยนะทุกคน แบบ รุ่นหนึ่งอะแก get ปะ มีราศีกรกฎ ราศีมิถุน ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ แกเป็นรุ่นหนึ่งของฉันเลยนะเว้ย ฉันอะอยากเปิด ฉันจริงๆฉันเปิดแล้ว แต่แบบ มันติดโควิดไง ตอนนี้คือแบบไม่มีโควิดแล้ว เออ ใครอยากมีรายได้เสริม ไม่ใช่รายได้เสริม รายได้หลักเลย <laughs> มันปังมากนะเธอ มันมากกว่ามนุษย์เงินเดือนนะเธอ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ลองทักมาถามได้ แต่ว่าวิก็มีเรียนออนไลน์เหมือนกันนะ บอกแล้วว่ามันมีการโกหกเนี่ย Forgive and learning Worth waiting for ทำไมจะกลับมาเหรอ Especially บี้ว่า เนี่ยคุณกับเขาก็เป็นรักแท้กันแหละ แต่ประเด็นคือแบบต่างคนต่างยึดอีโก้ของตัวเองไม่ยอมง้อกันนั่นนี่นู่นไม่ยอม แบบสารภาพความเป็นจริงไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่รู้จะอมเหรียญบาทเหรียญอะไรอยู่นั่นน่ะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงใจเย็นๆความรักของเราอยู่ตรงนี้โอ้ต่างคนต่างรักกันฉันพร้อมแล้วความหนห่างและเย็นชาจิตใจอ่านเองแล้วกันนะ เฮ้ยคือแบบ คือเหมือนคนรักกันแต่แบบไม่พูดกันน่ะเป็นอะไรอมเหรียญบาทอยู่หรอ รักกันแต่ไม่พูดกันอีโก้ทั้งคู่ไม่งอกันด้วยไม่กลับมาด้วยอะไรเงี้ยแต่รักกันนะเออ ต่างคนต่างแบบคือพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเขาที่ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคุณเองก็รู้สึกน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าก็ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้เหมือนกันแต่ต่างคนต่างไม่พูดนะเออสงสัยแบบสื่อกันแบบทางโทรจิตอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนแบบไม่เลือกที่จะไปถามเขาตรงๆก็คือมาถามไพ่เอานะคะโอเคนะคะทุกคนใครที่สนใจนะคะ เอ่ออยากปรึกษาอาจารย์นะคะผูกจิตนะคะแล้วพิธีกรรมต่างๆที่อาจารย์บอกว่าจะอัพราคานะคะแล้วก็ เรียนดูดวงนะคะก็แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดแบบวิชิสาหรือว่าเครื่องรางนะไปเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ